ช่วง Living in Style by VC Fabric
ได้มานั่งผ่อนคลายนะครับ ทานเค้กอร่อยๆ แล้วก็ฟังเพลงเพราะๆ ที่ร้าน Something Sweet แบบนี้นะถือว่าชิลมากๆจริงๆ
Do you get when you fall in love? A guy with a
แล้วตอนนี้นะครับจะพาคุณผู้ชมนะครับมาพูดคุยกับคุณสิทธิพงศ์จิตสัตย์ซื่อนะครับเป็นสถาปนิกผู้ออกแบบร้านนี้ว่ามีคอนเซปต์ในการออกแบบตกแต่งร้านยังไงบ้าง นั่งอยู่ตรงนี้แล้วครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ก็คอนเซปต์ของร้านนี่นะฮะก็ตรงกับคำว่า
ครับผม
sweet นี่แหละครับเพราะว่าเราต้องการให้ร้านออกมาดูอ่อนหวาน
อ๋อ
มีความน่ารักแล้วก็ให้มีความสง่างามอยู่ในตัว โดยที่ความรู้สึกสบายๆนี้ตรงตามหลักฮวงจุ้ยของเจ้าของร้านด้วย ส่วนงานผนังและเพดานเราเลือกจะใช้โทนสีเรียบๆแบบสีครีมนี้นะครับ เพราะว่าไม่ต้องการให้เน้น detail ในงานตกแต่งมากเกินไปนัก แต่จะไปเน้นให้สีสันและลวดลายของเฟอร์นิเจอร์เด่นขึ้นมากกว่า สิ่งที่ผมให้ความสำคัญเป็นพิเศษเลยนะครับ ก็คือผ้าบุเฟอร์นิเจอร์นะครับ เพราะนอกจากจะสีสันสดใสแล้ว ยังต้องแสดงความนุ่มนวลและเป็นกันเองออกมาให้ได้ด้วย ผมจึงเลือกใช้ผ้าบุเฟอร์นิเจอร์จาก VC Fabric ครับ เพราะมีลวดลายที่อ่อนช้อยและสีสันก็สวยงาม ช่วยส่งเสริมให้บรรยากาศของร้านดูสบายๆ แล้วก็ให้ความอ่อนหวานตามสเปคที่ตั้งไว้ทุกอย่าง นอกจากนี้ผ้าที่ใช้ก็มีคุณภาพและความทนทานเหมาะสมกับการใช้งานในร้านอาหารจริงๆครับ
ถ้าคุณผู้ชมสนใจผ้าบุเฟอร์นิเจอร์ลายสวยๆ สัมผัสนุ่มๆ แบบที่ร้าน Something Sweet แห่งนี้นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ สามารถแวะไปเลือกชมกันได้ที่โชว์รูม VC Fabric นะครับ แต่ว่าตอนนี้ต๊อบต้องขออนุญาตคุณผู้ชมไปเลือกเค้กทานต่อก่อนนะครับ แล้วเจอกันครับ
ร่วมเปิดจินตนาการสู่โลกแห่งการตกแต่งโดย VC Fabric